กราบสวัสดีชาวแก๊งหนังหมาทุกคนด้วยนะครับผม คือคลิปนี้ไม่ได้จะมาเล่นเกมหรือว่า พูดเกี่ยวกับเกมนะครับ แต่จริงๆแล้วมันจะมีแหละนะครับ เพราะว่า ผมกำลังทำคลิปหนึ่งอยู่นะครับ เป็น เกมที่มันกำลังจะพังนะครับ แล้วก็วิกฤตของเกมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะปล่อยให้ดูน่าจะหลังจากคลิปนี้ครับผม หรือ support อาจจะได้ดูคืนนี้อ้าวมี support ได้ไงวะไอ้เหี้ยมีครับ ตอนนี้ช่องมโนเพชรมี support แล้วนะครับ เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น สามารถสนับสนุนผมได้โดยกด support กันได้เลยครับ iOS ครับ ให้เข้าไปที่ Safari นะครับผม Safari แล้วเลือก YouTube เป็นแบบ Desktop ครับอ่าแล้วเข้ามาที่ช่องมโน TV จะมีปุ่มให้สมัครนะครับผมนะ ก็ขอบคุณในความพยายามที่คิดจะสมัครกันด้วยนะครับผม แต่ถ้ามันลำบากไม่เป็นไร คุณกด sub ช่องนี้ก็พอแล้วนะครับผม เพราะว่า ช่องมโนทีวีแสนแปดนะครับ เราบินเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ แม่งเหลือไว้แต่ความทรงจำก็คือโล่หนังหมานั้นไอ้เย็ดเข้เหลือไว้แค่นั้นครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่เป็นไรครับผมเคยทำมันได้ครับ ผมก็จะทำมันอีกครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ช่องบินไปเนื่องจาก จะบอกว่าไงดีอะ เป็นเพราะว่าเราโปรโมทเพจขายเกมนะครับผมก็เลยผิดกฎของเขา ซึ่งกูไม่รู้ว่ากูเป็นมันผิดกฎได้ยังไงไอ้หนังหมาไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกคนที่ตามมากันนะครับผมย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก แปดเก้าปีที่แล้ว ผมไม่แน่ใจว่าผมทำช่องนั้นมาประมาณกี่ปีแล้ว ไม่แน่ใจตรงนี้จริงๆครับว่าทำมากี่ปีแล้วนะครับกับช่องมโนทีวีแล้วก็ตอนนั้นผมบอกตรงๆว่าผมใช้เวลาประมาณปีหนึ่งนะครับ ถึงจะมีคนติดตามถึง สามพัน นะครับ แต่ ก็เรามีทุนเดิมจากช่องมโนทีวีอยู่แล้ว ในการมาทำช่องใหม่เนี่ยมันก็ใช้เวลารวดเร็วนะครับผมนะ ก็ต้องบอกว่าใช้เวลาแค่ไม่กี่วันนะครับ มันก็ได้ สามพัน แล้วนะครับในช่วงที่เราใช้ช่องนี้สำรองไปในตอนที่ช่องมันโดนแบนครั้งสองครั้งที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเราผิดกฎไปครั้งที่สามนะครับ ช่องก็เลยหายไปจากระบบ ซึ่งถามว่าผมรู้สึกเสียใจกับมันมากไหม ก็เหมือนคนโดนทิ้งครับ ต้องบอกงี้เลยเพราะว่าทุกความทรงจำทุกเมมทุกทุก memory ของผมที่มันมีอยู่ในนั้นน่ะ มันหายไปหมดเลยครับ ผมไม่สามารถไปดูพัฒนาการตัวเองได้ที่มันเกิดขึ้นกับ ที่เอาลงไว้ในช่องนั้นน่ะนะครับ พัฒนาการตัวเองผมก็จะไม่เห็น ไม่เห็นคลิปที่ผมเคยมีความทรงจำดีๆกับใครสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันหายไปหมดนะครับ สิ่งที่เราเคยได้ทำช่วงเวลานั้นเราอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยครับ มันไม่เหมือนกับการที่ อย่างน้อยเราโพสต์ลง Facebook มันก็ยังอยู่กับเรานึกออกป่ะอ่าแต่เนี้ยเขาใจร้ายมาก เขาทำการแบบบินไปทั้งช่องเลย ผมไม่สามารถเข้าไปใช้ดูคลิปหรือว่าอะไรได้ครับ ไม่สามารถใช้งานบัญชีนั้นได้เลย เพราะบัญชีนั้นมันหายไปจากสารระบบเลยครับ คือหายไปเลยนะครับ ก็ไม่มีใครช่วยผมได้นะครับ มันเป็นความผิดของผมเองก็ต้องยอมรับนะครับผมในตรงนี้ ซึ่งเราทำมากันหลายปีมากแล้วกับสปอนเซอร์ทุกคนที่เขาอยู่กับผมนะครับเขาผมทำมาหลายปีมาก เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะอยู่ๆมันก็มาบินผมในปีนี้นะครับ ต้องบอกตรงๆว่าผมรับงานสปอนเซอร์มาประมาณสักสี่ห้าปีครับ ไม่ห้าหกปีเหรอนะครับ ที่เขาอยู่กับผมมาตลอดนะครับ แล้วก็ต้องบอกนั่นคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่ผมได้มานะครับจากรายได้ตลอด ทั้งเดือนที่กูทำอ่ะเออนั่นคือรายได้หลักจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมได้มานะครับจากสปอนเซอร์นะครับถ้าพูดถึงโดยรวมจากรายได้ของ YouTube ด้วยเนี่ยอันนั้นน่ะคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมถามว่าผมได้รายได้เท่าไหร่ต่อเดือนเนี่ยในคลิปนี้ผมบอกให้นะครับผมได้รายได้จาก YouTube อะตอนหลังมันไม่เยอะละมันได้อยู่ที่เดือนละ สองหมื่น กว่าบาทนะครับยังไม่รวมสปอนเซอร์ตีสปอนเซอร์ไปสักเดือนละ หมื่นห้าพัน นะครับมันก็อยู่ที่ประมาณนั้นสำหรับรายได้ที่ผมได้นะครับซึ่งมันก็พอแหละกับการเลี้ยงชีพเราอะเออแต่ผมก็อาจจะไปทำธุรกิจอื่นเพิ่มเพื่อไปต่อยอดมันอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าผม เอ่อชีวิตไม่ happy อะครับมันปีนี้มันเป็นปีที่แย่ของผมมันแบบมันโดนหลายเรื่องมากผมก็เลยต้องพักเรื่องนู้นเรื่องนี้เพื่อที่จะแบบอ่ะมาไลฟ์มากขึ้นเห็นไหมผมมาไลฟ์มากขึ้นไลฟ์นานขึ้นมารับตีบอสบ้างอะไรบ้างเพื่อฆ่าเวลาไปก่อนเริ่มรอให้อ่า รอให้โอเคมันโอเคขึ้นแล้วเดี๋ยวผมจะอ่ากลับไปทำงานของผมต่อ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่พร้อมผมก็เลยมาทำโถม YouTube เรื่อง YouTube ก่อนเป็นหลักอะไรเงี้ยครับเพื่อที่ให้มัน รันชีวิตตัวเองไปได้อะไรเงี้ยเออมันก็พอนะครับมันก็อยู่ได้ แต่ตอนนี้คือแม่งลิฟกูไปทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยแบบชิบหายละ ผมเป็นคนประเภทที่มนุษย์ไม่ได้ save เงินไว้อะครับผมแม่งเป็นปัญหากับชีวิตกูมากตอนนี้นะครับเพราะว่า ต้องดูต่อไปครับว่าจะเอายังไงต่อดีเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าผมก็คงจะต้องมานั่งปั้นช่องนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมเห็นทุกคอมเมนต์เลยนะครับในทางด้านของเพจขอบคุณจริงๆที่คุณติดตามเพจไว้เพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดข่าวสารพวกนี้หรือว่ารวมไปถึง Facebook ส่วนตัวผมแล้วก็ใน ดิสคอด นะครับซึ่งใน ดิสคอด เนี่ยผมไม่คิดว่าจะมีคนมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้นะครับซึ่งเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณมากๆจริงๆเว้ยที่แบบอยู่ด้วยกันมาถึงบางคนอาจจะเพิ่งมาติดตามแล้วก็ อ่าแล้วชอบในตัวผมผมขอบคุณมากๆเลยที่ชอบผมที่เป็นผมนะครับขอบคุณมากๆแล้วหลังจากนี้ไปมันคงจะปลดล็อกอะไรต่างๆได้แล้วผมก็คงจะทำอะไรได้มากขึ้นแล้วก็อยากจะฝากไว้เกี่ยวกับเรื่อง <coughs> ของผลงานต่อๆไปที่มันจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ผมบ้าทำเพลงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะได้รับฟังเพลงกันลงช่องนี้แหละนะครับตอนนี้ก็มีเพลง cover ลงไปบ้างแล้วนะครับก็ไปฟังกันได้ที่หน้าช่องมโนเพชรนะครับต่อไปเราใช้ชื่อมโนเพชรกันนะครับผม support ยี่สิบ บาทต่อเดือนอย่าลืมไปกดกันนะครับทุกคนแล้วก็ดูจะพูดที่อะไรอีกว่าไอ้เย็ดเข้อ่าผมย้ายมาที่นี่แบบถาวรแล้วช่องนั้นน่ะคิดว่าคงจะไม่มีโอกาสได้กลับไปอีกแล้วนะครับแบบถาวรแหละผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอาจจะเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้กลับคืนมาเพราะว่าเออเขาไม่มีใครช่วยผมได้ผมก็เลยส่งเมลไปคุยกับ YouTube เองนะครับว่ากราบตีนเขาว่าไอ้เหี้ยขอคืนหน่อยเอออะไรอย่างเงี้ยครับก็พูดกับเขาไปครับโดยตรงๆอะครับก็ยอมรับความผิดที่มันเกิดขึ้นแล้วก็จะให้มันเกิดขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปบอกเขาไปไม่รู้โอ้โหเชี่ยช่องเล็กๆอย่างเราแม่งจะได้คืนหรือเปล่าช่องใหญ่ๆที่เขาบินไปมันยังไม่ได้คืนเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นโอกาสได้ยากมากครับที่เขาจะเอาคืนให้เรานะครับเพราะว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วอะนึกออกไหม คือขนาดกูเขายังบินทั้งๆที่ผมสร้างทำรายได้ให้กับ YouTube ได้เออช่องผม engagement มันทำรายได้คือถ้าพูดถึงในงานทั่วไปอ่ะมันไม่น่าทำเงินให้ได้ขนาดนี้แล้วนึกออกไหมมันก็ทำมันยังทำเงินได้อยู่อ่ะเพราะฉะนั้นแล้ว เขายังไม่สนใจเลยเพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าความผิดอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะแรงอยู่พอสมควรนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วก็ผมฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆ ที่ติดตามผมแล้วยังไม่รู้ว่าผมย้ายมาที่นี่นะครับย้ายมาที่ช่องนี้ฝากติดตามแล้วก็ใครไม่ได้กด sub ฝากกด sub ด้วยรู้แหละว่ามันการกด sub มันไม่ต้องกดก็ได้ถ้าเกิดเคยเข้ามาดูแล้วมันก็จะขึ้นอยู่อย่างนั้นแหละนะครับแต่กดเพื่อให้ผมได้ไปเอา sub ไป เอ่อไปเสนอสปอนเซอร์แล้วก็ได้อ่าได้งานจ้างมาหน่อยนะครับอยากให้กด sub กันเพราะมันสำคัญกับ ช่องเรามากๆมันสำคัญต่อการไปขอสปอนเซอร์มากๆนะครับเวลาที่ผมจะทำอะไรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วรบกวนกดให้หน่อยมันน่าจะไม่ได้แบบ ไปวุ่นวายอะไรมากเกินไปนะครับเพราะการแจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็โดยปกติอยู่แล้วแล้วก็คงจะทำคอนเทนต์มาสนุกสนานเหมือนเดิมนะครับผมหรืออาจจะดีกว่าเดิมด้วยก็ได้แล้วก็อาจจะหลากหลายมากกว่าเดิมครับยังไงผมฝากติดตามมโนเพชรแล้วก็รักและเอ็นดูมโนเพชรเหมือนกับตอนที่คุณรักและเอ็นดูมโนTV นะครับถึงแม้ใครที่ไม่ได้เล่นเกมเศรษฐีไปแล้วแต่ก็ยังรับชมผมอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาหรือว่าสนับสนุนผมตลอดมาเนี่ยนะครับขอบคุณมากๆส่วนเรื่องเสื้อที่ประกาศไปตอนเราฉลอง หนึ่งแสนแปดหมื่น sub นะครับก็ผมรอทำผลโหวตอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวจะออกมาพูดอีกทีนึงเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้มค่าบล็อกหรือว่าค่าอะไรไหมอ่ะเอ่อแล้วก็ราคามันจะแรงเพราะว่าเสื้อมันจะอยู่ในมันผ้ามันดีกว่าเดิมเยอะอะนะครับไม่เหมือนตอนที่เราทำตอนนั้นที่เป็นช่องอากาศใช่ไหมเสื้ออากาศตอนนี้มันไม่ได้กากแล้วผมคิดว่ามันน่าจะให้มัน save ราคาไม่เกินห้าร้อยแล้วก็แถมกุญแจฟ้าให้กับทุกคนนะครับสำหรับใครที่ซื้อเสื้อไปก็จะได้กุญแจฟ้าตอนนี้ช่องเรามันมีกุญแจฟ้าแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วกุญแจฟ้าช่องตอนนี้ถ้ายังไม่ถึงหมื่น sub ผมปัดกุญแจฟ้าไปที่สองร้อยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากให้ผมรับ add ทุกโซเชียลนะครับก็สามารถที่จะ กดได้นะครับกดกุญแจฟ้าตอนผม live stream ครับเข้ามา donate ได้นะครับเอากุญแจฟ้าไปเลยนะครับไอ้ที่ทำมาก่อนหน้านี้แค่ร้อยเดียวเองนะไอ้หนังหมาเพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ได้เพราะการสนับสนุนของทุกคนนะครับผมทำให้ผมมีไฟในการยังทำช่องอยู่ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าผมจะทำอะไรออกมาหรือว่าผลิตผลงานอะไรออกมาก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันแล้วก็ยังรักแล้วก็ สนับสนุนในตัวที่เป็นมโนอยู่นะครับผมไม่ได้อยากให้ไปยึดติดกับการที่ว่าผมเล่นเกมใดเกมหนึ่งแล้วก็ติดตามเพราะสิ่งนั้นนะครับอันนั้นมันไม่ใช่จุดประสงค์ของผมเลยแล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่คลาสกับผมอ่ะผมไม่ชอบอะไรแบบนั้นเลยนะครับแต่บางทีมันก็ต้องจำเป็นเพราะว่าเงินมันหอมอะครับมันก็ต้องทำแบบนั้นไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วผมรู้สึกว่า ผมดีใจนะครับที่หลายๆคนตามผมเพราะว่ามันเป็นผมซับส่วนใหญ่นะครับขอบคุณทุกคนมากเพราะว่าเราได้พิสูจน์ไปแล้วอย่างเราไปลองเล่นเกมอื่นดูเอ้าก็มีคนดูบางทีมันเยอะกว่าการเล่นเกมเศรษฐีซะอีกอะไรเงี้ยครับแต่ Iconic ของผมมันก็ยังคือเกมนี้เพราะฉะนั้นมันก็ยังละทิ้งไม่ได้นะครับถึงเราจะมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับทางเกมก็ตามนะครับผมแต่ก็มันคือ Iconic ของผมผมไม่จำเป็นที่ต้องให้เกมรู้ว่าผมอยู่หรือไม่อยู่หรือว่าผมยังดันวันรันเกมนี้อยู่ครับแต่ผมอยากให้พวกคุณอยู่รู้ว่าผมยังอยู่กับพวกคุณครับเพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามเราตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กส่งน้ำแข็งนะครับจนตอนนี้มีบ้านแล้วนะครับมีบ้านแล้วแต่ไม่มีแฟนครับไอสัตว์ไอเจ็ดเคจนผมได้มา <laughs> ผมเศร้าว่าไอสัตว์แล้วผมได้มามีอิสระในการทำคลิปมากขึ้นได้มามีเวลาพูดคุยกับพวกคุณมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับเพราะส่วนหนึ่งมันมีจากการผลักดันจะมาจากพวกคุณจริงๆนะครับแล้วมันก็ทำให้วันหนึ่งที่ไฟผมกำลังจะหมดอ่ะมันก็ถูกเติมขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งจากพวกคุณเว้ยเวลาที่ผมรู้สึกว่าผมไม่โอเคกับความรู้สึกเนี้ยผมลองโพสต์อะไรลงไปในเพจมันก็มีข้อความที่มันโคตรจะดีอ่ะมาฮิวผมอีกครั้งหนึ่งมาสูบลมผมเข้าไปทำให้ผมอยากจะกลับมาทำให้ผมอยากจะมานั่งหน้าจอตั้งไมค์ตั้งกล้องอัดคลิปอะไรเงี้ยครับถึงแม้ มันจะแบบวันหนึ่งมันเหลือคนที่มันน้อยนิดไปมากแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้เตี้ยไอ้หนังหมาไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวแม่งฉี่ใส่โซฟากูต้องเพิ่งซักมาด้วยนะไอ้เวร แล้วเมื่อกี้กูพูดถึงไหนแล้วเนี่ยไอ้สัตว์กำลังจะซึ้งเลยไอ้เหี้ยมันน่ะมันจะฉี่หรือเปล่าไอ้ชู้ หวังว่าคงจะไม่นะไอ้หนังหมา ก็นั่นแหละครับต้องขอบคุณทุกคนอย่างยิ่งนะครับผมที่ติดตามผมมาตั้งแต่อย่างเนิ่นนานแล้วนะครับก็อืมมีอีกอันนึงเนาะที่หลายๆคนถามว่าทำไมไม่เหมือนเดิมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ คนเรามันโตขึ้นนะครับมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับ ผมโตขึ้นแล้วมันไม่ใช่ผมที่เป็นไอเด็กกระโปงคนนั้นที่นั่งอย่างวันนั้นแล้วอะแต่ผมก็พยายามจะทำให้มันสนุกในคลาสที่มันเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมสามสิบแล้ว โอ้โห แก่จะว่าไอ้เหี้ยนานจะว่าไอ้สัตว์สามสิบแล้วครับตอนเนี้ยทำคลิปตั้งแต่ยี่สิบต้นๆตั้งแต่บางคนเรียนประถมตอนนี้ขึ้นมหาลัยไอ้หนังหมามันก็นานมากแล้วอะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ต้องโตตามการตามวันเวลาของมันไปตามคลาสไปนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วจะให้ไปเกรียนเหมือนเมื่อก่อนขนาดนั้นมันก็ต้องซอฟลงมาแล้วผมคิดว่าการที่เราจะไป เกรียนหรือว่าอะไรแบบนั้นมันไปทำให้เด็กมันด่าผมว่ายังไงมันก็เสียฟอร์มอะมันเสียนะครับเพราะเราโตปุ๊บถ้าคุณโตเมื่อไหร่อ่ะแล้วเด็กมันด่าคุณอ่ะไม่ว่าคุณจะแพ้หรือจะชนะยังไงก็เสียครับเชื่อกูเหอะไอ้สัตว์อย่าไปอยู่ให้เด็กมันด่าเลยนะครับให้เด็กมันเรียกพี่เหมือนเดิมเลยครับไอ้หนังหมาเพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้ามาติดตามผมไม่ว่าช่วงชีวิตของผมมันจะผ่านที่อะไรมาแบบย่ำแย่แค่ไหนพวกคุณก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่อืมอีกหลายๆคนนะครับต้องบอกแบบนี้แต่ผมอยากให้คุณมองพวกคุณเป็นคนคนเดียวอ่ะคือคนคนหนึ่งที่เป็นครอบครัวของผมแบบจริงๆอะครับเพราะว่า ในชีวิตจริงความสนิทสนมแบบอะไรอย่างนั้นน่ะหรือว่าการพูดให้ได้ปรึกษามันน้อยมากๆเลยครับในชีวิตผมคนรอบตัวหรือว่าอะไรเนี่ยกับพวกคุณผมพูดกับพวกคุณเยอะที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่าระบายในชีวิตประจำวันอะไรมันเกิดขึ้นในระหว่างไลฟ์ครับหรือการได้เข้าไปคุยกันใน ดิสคอด อะไรอย่างเงี้ยครับมันผมรู้สึกว่าผมได้พูดคุยกับพวกคุณมากที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ผมทิ้งไม่ได้จริงๆนะครับไม่ต้องร้องไห้ครับไม่ต้องร้องไห้ครับผม แต่กูกูจะร้องเองไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณมากฝากเอ็นดูช่องมโนเพชรกันไว้ด้วยนะครับผมนะ คิดเห็นยังไงอะไรยังไงลองคอมเมนต์เสนอมาหน่อยก็ได้นะครับผมนะผมจะได้ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยเลยให้เปลี่ยนแปลงไปในทางไหนอยากเห็นอะไรแบบไหนในมุมไหนอะไรยังไงคอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมจะ มาอ่านแล้วก็ ตอบได้ก็จะตอบนะครับหรือจะเอาไปพัฒนาให้มันดีขึ้นขึ้นไปในอนาคตที่ ลิบหลี่ลิบหลี่ที่อะไรสัตว์เอ้ยมันกำลังจะสดใสแล้วไอสัตว์เออมันกำลังจะสดใสขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณจริงๆครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you ครับ